บัดนี้เป็นครั้งที่หกสิบหกตรงกับวันที่สิบสี่ทับหนึ่งทับสองห้าหกเก้าข้าพเจ้านางสาวลัคนาเรืองรัตขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์าบูชาแดกองค์พระควันปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปูสงปงป่สํมเด็จรุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนา ในการสวดสาทยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตาไตยคูบาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาทยายมนต์ต่อไปบทสวสดชุมนุมเทวดาสมัญตาจักรวาเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธมังมุนิราชาศส,าสุนันตุสักขโมคคทังสเคการเมจารูเปคเรสิขาราจเตจันตาริเควิมาเนทีเปรัตเทจากคาเมตารุวานาคาหาเนเคหาวัตถุมหิเขเตภูม,มาจายันตุเทวาชาาราลธารวิสเมยะขาคาขันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจานังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสัวนการวอยยัมพระทันตาธรรมสัวนาการวอยยัมพระทันตาธรรมสัวนาการวอยยัมพระทันตา <S 2> <S 2> บมส่วนนโมาการสิทธิคถานโมตัสสะพระคาวตัวรหัสตัวสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคาวตัวรหัสตัวสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระคาวตัวรหัสตัวสัมมาสัมพุทธะ บทสวดสัจจริยาคาถานาทีมีสาระนางอัญยังพุทโธมีสาระนังวัรังเอเจนะสัจจะวัดเชนะสดที่มีหงตูสัพพทานาทีมีสาระนางอัญยังธโมมีสาระนังวัรังเอเจนะสัจจะวัเชนะสดที่มีหงนตุสัพพทานาทีมีสารนางอัญยังสองครมีสาระนังวัรังเอเจนะสัจจะวัดเชนะสดที่มีหงนตูสัพพทาบทสวดมา มหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธยาสภาพปานินางปูเรตวาปรมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวัเชนะมาหนตุสภูปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสภาพปานินางปูเรตวาปรมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวัเชนะมาหนตุสภูปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสภาพปานินางปูเรตวาปรมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเจ น่าจักจวเทนะมาโหดตุอสพูปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสัวะยังพระขวารสเกศวิหารติกปิระวตถสมิงมหาะวันนี้มหาตาพี่ขุดสังเคนะสัถิงปัจจามาเตหิพี่ขุดสัตตหิสัพเีหว่าอรหันเตหิท่สหิจารโลกาทาตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปฏิตาุหติพระขวันตังท่สนายะพี่ขุดสังคันจะอทาโคจะตุนัง ถุทาวา,ากายิกานังเทวานังเอตตทหูสีอายังโคภะควาสเกโสวิหารติกะปีเราวัตถุสมิงมหาวเนมาตาพิขุดสังเขนัชทิงปจามาเตหิพิขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัศเตหิจารุกะธาตุหิเทวตาเยโพเยนะสนิปติตาโหติภะควัาตังทัสสานายาพิขุสังคันจะยานุนามายัมปีเยนัภะควา เตนุปะสังกัม,มือเยมาอุปะสังกัมิตวาพระควันโตสันติเกเบเจคาถา,าพาเสย,ยามาติอจโหตาเทวตาเสยยาธาปีนามาพระราวาปุริโสสัมมัติจังวาพาหังปาษาเรายยาภาษาริจังวาพาหังสันม,มิเชยยะเอวามวาสุทาวาสสุเทเวสุอัตราหิตาพระควันโตปุระโตปุตระหังสุ อาถโคตาเทวตาพระขวันตังอพิวาเทตวะเอกะมันตังอทางสู่เอกะมันตังที่ตาโคเอกาเทวตาพระขวันโตทันติเกีมังคาทังอภาสีมหาสัมมาโยบว่านัสนสมิงเทวกายาสัมาคาตาอาคาตมหอีมังคามาสัมมยังทักิตายว่าอะราชิตะสังคันติ อัจฉริะปราเทวตาพระคำันโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตัตราภิกขะวสมาทะหังสูติตังอัตโนอชุกขะมากังโสสารถิวะเนตานนคะเหตวานทิเหตวาอินทริยานิราคขันติปันธิตาจิอัจฉริะปราเทวตาพระคำันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตตาวาคีรังเขตตาวาปาริคังอินทคีรัง <laughs> อหันจากมันเมชาติจารันติสุทาวิมาราจากขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขบราเทวตาพระวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกติพุทธังสารนังคาตาเสนาตคมิสันติอภัยะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขพระขวาพี่ขูอามันเตสีเยพูเยนะพิขเวทสสุโรกาธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหุนติตถาคาตังทัสานายะพี่ขูสังคันจะ เยปิเตพิขเวอเหสูงอัติตามัททานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระคะวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติจาเหสงเสยญะถธาปีไมหังเอตาระหิเยปิเตพิขเวพวิสันติอนาคตามัททานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระคะวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปติจาภวิสันติเสยยาถาปีไมหังเอตาร่หิอาจิกิจสมีพิขเวเทวกายานังนามานิหิตายิ่งสมีพิขเวเทวกายานังนามานิ เทที่สมีพี่ควีเทวกายานางนาำมนิจังสุนาถาสาธุกังมะเนสิกโลถาภาสิสมีติเอวันพันเตติโคเตพี่ขูพระขาโตปัจจโสสูงพระวาวเอแต่ทาโวจ,จะสิโลกะยาตถสิโลกะมนุษยก์กสมียาตถภูมิาแตทาสิตาเยสิตาเคิริขพลังปังหิตตา,าสมาหิตา ปุถุสีหาวาสรีนาโรมหังสาพิสามพุโนโอทาตามะนาสาสุทธาวิปัสสนามาาวิราพิญโยปัญจสเตนะตวะวเนกปิละวัทเวแต่ตัวมันติยิศาสาสะเกสารเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาณธาพิขโวเตจะอาตาปามกรลุงสุตวะพุทธศาสานัง เตสันปัตุระหูยานังอัมุสานาทัสานังอภเปเกสตตมัทักขุงสหัสังอัถสัตตเริงสตังเอเกสหัสานังอัมุสานามัตทักุงอภเปเกนันตมัททักขุงที่สาสภาพุ้ตาหงกันจัสภังอภบพินญาญาว่าว่ากิตจว่าน่าจะขุมาแต่ตัวมันแต่ยิสัตย์าสวกีสารณีนรตีเทวกายาพิการตีวิชานันทถพิขโวเหยโวหังกิตแต่ยิสัมีเขระหิอนุปุพะโสสัตสหัสสัตสหัสสาวายาขาภูมิมากัปปิ กะ <c oughs> ปีละวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตววนะมันโตยะสสีโนโมทัมนาพิกรมงพีค่คนังสาม,มีติงว่นังชาสาหาสาเหมะวัจายะขานานะตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตววนะมันโตยะสสีโนโมทัมนาพิกรมงพีกกพ่คนังสาม,มีติงว่นัง ชะตาขีราติสหัสสายะขานานัตตะวันนีโนอิที่มันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสษศสีโนโมท่มนาพี่กมุงพี่คนังเสมิติงว่านางอีเจเจโซราสาหัสสายะขานานัตตะวันนีโนอีที่มันโตชุติมันโตวณะวันโตยัสษสรีโนโมท่มนาพี่กมุงพี่คนังเสมิติงว่านางเนศสามิตราปัญจชะตายะขานานัตตะวันนีโนอิที่มันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสษสรีโนโมท่มนาพิกมุงพี่คนังเสมิติงว่านาง กุมพิโรราชาค่าหิโกเวปุลสานิเวสนางพินโยนังสตาสหัสังยักขานางปายิรูปัสติกุมพิโรราชาค้าหิโกโสปะฆาสมิติงว่านางปุริมจัที่สังราชาท่าตารัฐโปลสาสติขันทพานังอธิปฏิมหาราชายาสศิโสปุตตปิจัตสาพระโวอินทนามามาพระลา อิทธิมันโตชุติมันโตน้ามันโตยะสัตสีโนโมทัมนาพิกมงพิกุนังเสมิสิงวะนางถ้าขี่นันจัตที่สังราชาวิรุณโหตับปัสสาสติคุมพันธนางที่ปติมหาราชายะสัตสูปุตตาปิตาสาวพ่โวินท่านนางมามาพระลาอิทธิมันโตชุติมันโตหน้ามันโตยะสัตสีโนโมทัมนาพิกมงพิฆุนังเสมมิสิงวะนาง ปัจเฉมันจะที่สังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิจสาภาโวนทนามามันผลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกมุงพิขุนังเสมิติงว่านางอุตารันจัดที่สังราชากุวิโรตปัสสะสติยาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิจสาภาโวินทนามามัระลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกมุงพิขุนังเสมิติงว่านาง ปุริมาทิสังท่าตระัตโถทขีเนนาวิรุณหาโกปชิเมน่าวิรูปโคกุเวโรตรังที่สังจัตตรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทัทธารมนาอัทางสุวเนกับพิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากูเตนทูเวตนทูวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามาเสโธจักินุมันทูนิมันทูจัปะนาโทโอปะมันเดวจับเทวสุโตจามาตาริจิตาเสนนจากคันทัพโพนารราชาชนสโพ อาคูปัญจสติโคเจวะติมพารูสุริยาวัชชสาเอเตจันเยจาราชโนคันทภาสหราชุภิโมทมนาพิกมุงพี่หันังเสมิติงว่านางอาทาคูนาภัาสานาคาเวสาราสหตัจากการภาราสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะฆาสีมิติงว่านางเยนาคาราเชสหาสหารันติทิพาทิชาปะขีวีสุดธาจัคขู วหายาสาเทวนะมชิจปทาจิตราสุปนาอิจิตสนามังอาพยันตานาคาราชานามสีสุปนาโตเขียวมามะกาสีพุทโธสันหาหิวว่าใจหิวปวะหายันตานาคาสุปนาสารนาคังสุพุทธัง จิตตวาชีราหัตเทนะสมมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวาสีติอเทียมันโตยะสัจิโนการักกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวฆาสาเมปาจิติสุจิติจะปะหาราโทนามุจิสหาสตันจัปริปุตานางสพเวโรจานามกาสันในหิตวาพระริงเสนางราหุพัทธะโมปาขะมุงสามารถโยธานิพัันเตภิขุนางสมิติงว่านาง อาโปจัตเทวาปทาวีจัตติโชวาโยตทาขมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายยะสสาสหะเมตจากรุณายิกาอาคูเทวายะสศิโน ท้เจเจถาทากยายาสพเพะนนานัตตะวันนิโนอิที่มันโตชุดิมันโตนะมันโตยัสาสิโนโมทัมานาพิ่ขุมงพี่ขุนังเส็มิสิงว่านางเป็นทูจาเทวาสหารีจาอาสามาจ่าทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักกิตากขัตตานิปุรักิจวาอาคูมันทละวะหากาวาสูนังวาสูโสวเศธโทสกูปะฆาปารินทโธ เทเจเจนะทากายาสะเพนนะัตตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยสะสสิโน โมทรพมนาพี่กระมงพี่คุณนางสมจริงว่านางอะทาคูสหภูเทวาชาลามาคีศิคาริวาริธกาจารโชาจาอุมาปุภานีภาสิโนวรุณานสหธรรมาจารสุจาจาอเนชกาสูเรยารุจิราอาคูอาคูวาสาวานติโนทเสติอาธากายาสเพนานตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสิโนโมทัพมนาพี่กระมงพี่คุณนงสมจริงว่านาง สัมมนามหาสัมมานามนุษสามนุษสุดตามามิขิทาปะทูสิกาอาคูอาคูาคมนโนปะทูศิกาอาชาคูหังรโยเทวาเยจารูหิตาวาสินโนประรคามหาประรคาอาคูเทวา,ย,ทายะสิโนทศเสตระทากายาสเพนันต์ตาวนินโนที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยะสิโนโมทัมานาพิกระมงพิคุดังสวิติวดา จุก,กาการะดุมหาอนุนา,นา,าหะอา,าคูเวฆะนัสสาสหาโอทตะไครหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสาธามัตตาหารักขชามิสกาจยายาสเสโนฐานะยังอาคาปัจุโนโยทิสาพิวัติทีเสเตระทากายาสาเพนะน,นัตตะวนินโนอ,อิที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยะสเสโนโมทัมนาพี่ขุมงพี่ขุนัางเสียมิจริงว่านังเขมิยาตุสิจายามากัตกาจายาสเสโนสัมพิตรการามัสเศษายฉุดสีนามาจะอาสาวะ นิมมานาราติโนอาคูอทาคูปะระนิมิตาทศเสตเทอธากายยาสัพเพนานัตตาวานิโนอินทิมันโตชุติมันโตวันโนวันโตยะสันสีโนมโหทัมนาพิกรมุพิโุนังสัมมิติงวะนางทศเสตเทเทวานิกาสัพเพนานัตตาวานิโนนามามวะยเยนะอาขันถุงเยจันเยศติสาสหะปะวุฒาชาติมะขีรังโอคัตินะมานาสวังท่าเขโมคัตตารังนาคังจันทังวะอชิตาติจังสุพรมาปะรัมมาโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโอติโส โสภาคาสัมมิติงว่านางสหัสสาโรมาโรกานังมหาพรหมพิติตรติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโทสท่าเศรษฐาอิสราอาคูปิจกวาสาวติโนเตสันจามทัทโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสะเพพิกันเตีเทเทเสินเตเทเวสพระมังคีมาราเสนาพิกมีปัญสัการหาสามันที่ยังเอถาคันหาถาพันทัศถะ ราเคนะพันธมัตถุโวสัมปันตาปริวาเรธามาโวมูลจิตาโกตินังอิติตถะมหาเสโนการหาเสนางอาเปสายิปนินาตระมาหาจัจสรังกตะวานะเพระวังยะทาปวุสโกมีโคฐานายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวัติสังกุโตอาศัยยังวเสตันจะสฉพังอภิญญาว่าวกิจวานะจักขุมานตโวอมันติยิสทาสาวิกสารเนรตมาระเสนางพิกันตาติวิชานางถภิกโว แต่จะอาตปาภะมหะกระดงสุตตะวาพุตชาสานางวีตาราเคหิปการมงเนสังโรมันปีอิเชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพระยาติตายศสีโนโมทันติสหภูตหิสาวกาเตชะนีสุตาติ บุสวดจุลชัยาปกรณะโมมีพุทธเตชะสารัตนะตายาธรรมมีกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารยะปารามีสุราสิทธิพราหมาจาอินท่าจ่จตุโลกาคัมภีรักขากาสมุทธาภูตุงคังคาจ่าสัพพมาชัยยาปสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธิอุทธิอุทธตีนัทินาที ชายะชายะโคลัตโตรานิสัยนิรายสายเสนาเมรุราชาพุนอรชีชายะชายะคัมพีรสมพีนาเขนทนาคีปีศัตเจปูตการีชายะชายะทุนิมิตาโรคีชายะชายะสิงคีทุธาธานะมุขขชาชายะชายะ วารุณะมูขาสตราชัยยะชัยะชยะจำปาทินาฆาคุระคันโถชัยยะชัยยะ,ะคัดชคนหนาตุรงสุการะผู้ชงสีหาพรยาคาทีปาชัยยะชัยยะวารุณะมูขายาตาชิตะชิตะเสนนารีปุณะสุดที่นอรดี ชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธรณีตรีสรัทธาสุชยาชยยะชยยะธรณีสันตินสัทธาชยยะชยยะมังกรารัญญาพวะเัค ชัยยะชัยยะวารุณยาเขชัยยะชัยยะรักษเสโสฬาผู้ชาติเชชาชัยยะชัยยะพระเมนทัคขณาชัยยะ ah e, ชัยยะราชาธิราชศาสชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพังชัยยะชัยยะอันหันตาปฏิเกาพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิโสโรฮหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพระมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมาลวิ อินโธจะเวนเตยโยจะก,กุเวโวรวาดุนโนปิจ่อคิวายโยจะปะชุนโหกุมารโรทตารัฐโกอัทฐารสามหา,าเทวาสิทธิตาปาัสอาธโยอิสินโนสาวกาสภะชยารามโมพระวันตุเตชัชยยะธรรมโมจะสังโคจะท่าสปารโรจะชยัยยะกังเอเตนะชายัยยะเตเชนะชายัยยะสุถีพระวันตุเตเอเตนพุทธเตเชนหุนตุเตชยัยยะมังคลัง ชยโยปิผู้ทัสสสิริมาตูอายังมรารัสัจปาปิมาตูปราชยโยโคสยัมโพธิมันเีปรปโมทิตาชย,ยตาตถาพรหมพรหมคณาเมหิสีโน ชายโยปีพุ้ทศเสือรีมัโตอายังมาราสัจจปาปีมัโตปราชโยโคสยามโพธิมันททปโมทิตาชายยะตาทาอินทฆนาเมหิสีโนชายโยปีพุ้ทศเสือรีมัโตอายังมาราสัจจปาปีมัโตปราชโยโคสยามโพธิมันททปโมทิตาชายยะตาทาเทวฆนาเมหิสีโนชายโยปีพุ้ทศเสือรีมัโตอายังมาราสัจจปาปีมัโตปราชโยโคสยามโพธิมันททปโมทิตาชายยะตาทาสุปันนาฆนาเมหิสีโน ชายโยปีพุ้ทศสัตว์สิริมัตุอายังมาราศจัปปาปีมัตุปราชายโยโคสยมพลทิมันเทปโมทิจาชายาตาธาตนาคคณามฮิสีโนชายโยปีพุ้ทศสัตว์สิริมัตุอายังมาราศจัปปาปีมัตุปราชายโยโคสยมพลทิมันเทปโมทิจาชายาตาธาสัพพมัคคณามฮิสีโนชาันโตโพธิยาโมรสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตาวังวิชโยโหหิชยโสเชยมังคะเรอปาราชิตตบวังังเกสีเสปทาวิโุคะเรอภิเสเกสัพ้าพุทธานังอาฆาปโตปโมทติสุนักขัดตังสสมังฆารังสุปปาตังสุขุติตังสุขโนสุโมโหโตจ่สุยิสังพรหมจาริสุปทกขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปทกขีนังปทักขีนังมนกรรมังปณิทิเตปทกขีนาปทกขีนานิจตวานาลพัตถีปทักขีนีเต เตอัถรัตาสุกิตาวิรุณหาพุทธาสาเสนอโลคาสุกิตาโหาตุสหัสเพรียติพิสุนันุพนโตเยเทวอามิงธานีอธิคตาธีคายุกาสัทหาโหตูสิกิตาโหตูสพธาลักขันตูสภธาสัตนานลักขันตูชีนัศสานังยากาจีปทานาเตสังสัเพปูเรนตูมัณฑโหรยธตฤาการปวัสสตุ สภาสาวราหการคาจุปัทวาตสังนิวาเรนตุจัสรรพธากายาสุขังจิตตสุขังนันตุยาธารังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตังอีกัางสมมังพระควาสาวัตถียังนิหารติชีตะวะเนกะอนากะปินทิกัสะอารามีตตะโขพระควาพิขูอามันเตสีพิขโวติภาทันเตติพิขุพระควาโตปัจจโสสุงพระควา เอตัทโวจะอุปทวาพิขเวตัาคตานังอนุปัฏวาตัาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยามตาสเพสังขารานิจติตังตถานตัวภิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวาอภิสมมิตตวา อาทิคติเทเสติปัญญาเปปปิปัญธาเปปีิวิวารติวิพาติอุตานิกรโรติสพเพสังขารานิจติอุปัฏฐาวาพิคเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขติตังตถาคตอภิสัมพุทธิอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาิคติเทเสติปัญญาเปปีิปัญธาเปปีิวิวารติวิพัติอุตานิกรโรติ สเพสังคาราทุกขติอุปถวาพิขเวตถาคตานังอนุปถวาตาคตานังทิตาวาสาธุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเพธธรรมานติเต อนัตตาติตังตถาคตวอภิสัมพุทธาติอภิสัมเ თ ติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปปีปัญถาเปปีวิวัติวิภัตติอุตานีกะโรติถัพพธรมานัตติอิทัมะวจะพะควาอัตมะนาเตพิขุพะกวาโตภาติตังอภินันทุติ บทสวดพระเทกรัตตถาคถาอติตังนั้นว่าข้ามือญาณนัปฏิการเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงผวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาติตัมปะฮีนันตังอปัจจันจะจาณาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันันจะยโยธมัมกัตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิชามนุปรุหิเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนัอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงอนคอนแคนเขาควรพอกคุณอาการ เช่นนั้นไว้อจเชวะกิจจะมาแต่ปังโกชัญญามระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนโสังฆรัเนเตนะมหาเสนาาีนามัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงองโหรตามันที่จางตังวีพัทธิกรตัตโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคา้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็น อยู่แม้เพียงราทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวค้าปัจจเวคณนะสัพเพสังคารานิจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแลไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัตถวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทวงมรณนางความตายเป็นของยั่งยืนอวส,สังมารามายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มาละ,ะปริโยสานางมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมียนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณนังเมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตาะควรที่จะสังเวศอายังกายโยอธิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตะวิญญาโนคันปสัสจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงข <c oughs> ลังอีว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัดถังหาประโยชน์นี้ได้อนันจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏถวายะธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวีวุปสมโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตามารันติจะสะัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสุจามาริสาเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนั่นถิมีเอธะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสะเพหิพะเตหิกตังปุญญงนอวนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาสมิงทาเนียที่คตาธีขายุกาสัทาโหตุสุขิตาโหตุทุกขาปะมุลจันตุ มาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุขาประมูลจันตุสเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาประมูลจันตุสเพยอาญติกาสุกิตาโหนตุทุกขาประมูลจันตุสเพยปิสาสเพยยัขาสเพยปตาสุกิตาโหนตุทุกขาประมุลจันตุสเพยอาจาริยุปัชยะสุกิตาโหนตุทุกขาประมูลจันตุสเพนักขตาโสคิตาโหนตุทุกขาประมุลจันตุสเพเทวาสุกิตาโหนตุทุขาประมูลจันตุ สัพเพสัมมตินางสัมิชันตุโว <c oughs> บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิทิภะขวาน้โมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิทิภะขวาน้โมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิทิภะขวาบทสวดปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิราวะวิรา วิหาระวาสินีทูเปคเรโพธิคเรแตหิงแต,ห,งตหิงตาธรรมธานีนาพระวันตุปูชิตาโสทิงกรโณเททวิหารมันธรีเทราจามันชานาวากาจาพิขโวสารามิกาธาหน้าปฏิอุปสัก,กาคามาจเาทสานิขามาจาอิสราสปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตเท,ทราผู้ชายเยปิจะอันทะสัมพะวา สังเสราชาตาอัทโวปปาติกานิตยานิกังธรรมวรารปฏิจจติสัพเพปีทุกัสัการณ์ตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมธทาราจะปุขาราสังโคโหตุสมะโควะอัทายาจะหิตายาจะอามฮรักตุสัทธโมสัพเพปีธัมมจาริโนวุตถิงสัมปาปูเนยยมาธรรมีอริยะปวิทิตีิปะสันนาโนตูสัพเพปีปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังประเวชันโตกาเรเทโว ปาวัชตุวุธิภาวยสตัตนางสัตมิตทางนีตุเมทานิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันจีปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทาบทสวดเทว,วตาอุยชนะ เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจันนิทุขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสเพปีปานิโนเอตาวตาจัออะเหหิสัมปะสัมภะตังปุญญาสัมปะทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพาสัมปติสิทธิยาทานังท่านตุสัทธายาสีรังคันตุสัพพาทาภาวนาพิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคตาบทสวนสุมังคละคาถา โหตุสพังสมังฆารังรักขันตุสภะเทวตาสภะพุทธานุภาเวน่าโสติโหตุนิรันตังโหตุสสะพังสมังฆารังรักขันตุสภะเทวตาสภะธรรมานุภาเวน่าโสติโหตุนิรันตังโหตุสพังสมังฆารังรักขันตุสภะเทวตาสภะสังขานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตังสัพพีพุทธาพระปตาปฏิการนันจะยังพลังหันตานันจะ ตเชีนาระขังพันธามิสัพพโสสัพีพุทธาพระปติการันตยังพระลังกทานตานันตติเชีนาระขังพันธามิสัพพโสสัพีพุทธาพระปตปิการันตยังพระลังอทานตานันติติเชีนาระขังพันธามิสัพพโสสัพีพุทธาพระปติการันตยังพระลังอทานตานันติติเชีนาระขังพันธามิสัพพโสสัพีพุทธาพระปตปิการันตยังพลังกทานตานันต ตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจ่ายังพลังอันฐานตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจายยังพลังอันันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสสพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจายยังพลังอันันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสสพเพพุทธาพระปตาปเจกานันจะายังพลังอันันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศวายเป็นพระราชากุศลแด่สมเด็จพระนางแก้วศิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชาชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จส,ะสะุสวรรคาลัยขออนุสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะเสรีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้วคาดปลอดภัยจากทุกส่วโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสามาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยาก,ยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดใจยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งควรที่สาสิงหอมูลีได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและลิานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ออานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน